Tip Cyber ก็เป็นเรื่องของการประกันภัยที่เราออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับเราเข้าสู่โลกของยุค New Normal นะครับเหตุการณ์โควิดนั้นนะทำให้ทุกๆคนในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะครับหันมาใช้ชีวิตวิถีใหม่กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่จะมีการซื้อขายสินค้าหรือบริการต่างๆ ผ่านทางออนไลน์นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับ แล้วก็เราจะปรากฏว่ามีการฉ้อฉลกันทางไซเบอร์เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่ซื้อสินค้าทางไซเบอร์นั้นเนี่ยครับมีความหวาดระแวงหรือวิตกกังวลว่าจะได้ความมีความเชื่อมั่นหรือมั่นใจได้อย่างไร ว่าสินค้าที่เราซื้อนั้นจะได้สินค้าอย่างที่เราต้องการ แล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของเรานะครับ ทิพยประกันภัยตระหนักในความเสี่ยงนี้ก็เลยมีการออกประกันภัย tip Personal Cyber ขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถจะมาช่วยเป็นเครื่องมือในการปกป้องความเสี่ยงเหล่านี้ให้นะครับ ถ้าเราไปซื้อสินค้าทางออนไลน์ แล้วได้สินค้าไม่ตรงกับสิ่งที่มีการโฆษณาหรือไม่ตรงปกนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าไม่ได้สินค้าเลยนะครับ บริษัทประกันภัยหรือว่าทิพยประกันภัยนั้นก็จะมาชดใช้มูลค่าของสินค้านั้นแทนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ขณะที่เรามีการชำระค่าสินค้านะครับ ข้อมูลทางด้านการเงินของเรานะครับ อาจจะถูกเปิดเผยไปสู่บุคคลภายนอก และอาจจะเกิดอาชญากรรมขึ้นมานะครับ มีการมาแฮ็กข้อมูลของเรา หรือว่ามีการมาขโมยเงินเราออกไปจากระบบไซเบอร์นะครับ กรมธรรม์นี้ก็ยังให้ความคุ้มครองด้วยนะครับ ซึ่งเรามีความคุ้มครองอยู่สามแผนนะครับ แผนที่หนึ่งนั้นนะเป็นแผนเล็กที่สุดนะครับให้ความคุ้มครองในกรณีที่ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้ไม่ได้รับสินค้านะครับ คุ้มครองในวงเงิน ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็คุ้มครองในเรื่องของการที่โดนโจรกรรมข้อมูลทางการเงินหรือเงินจากเราไปนะครับนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เบี้ยประกันภัยเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ แผนที่สองนั้นนี่ครับก็มีเบี้ยประกันภัยเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ความคุ้มครองก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็แผนสุดท้ายนะครับก็เป็นเบี้ยประกันภัย แปดร้อยห้าสิบ บาท ให้ความคุ้มครอง สามหมื่น บาทในกรณีที่เป็นการซื้อสินค้านะครับ หนึ่งแสน บาทในกรณีที่ถูกขโมยข้อมูลทางการเงิน หรือถูกโจรกรรมเงินทางไซเบอร์ครับ ในเรื่องของการวางเป้าหมายของ Cyber Insurance นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับการเปิดตัววันนี้นะครับสินค้า Personal Cyber ในวันนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของโครงการ Cyber Insurance ของทิพยประกันภัยนะครับ จริงๆแล้ว Cyber Insurance ของเรานั้นนะครอบคลุมไปถึงนอกจากในเรื่องของไซเบอร์ของทุกส่วนบุคคลนะครับ แล้วยังขยายไปถึงในเรื่องขององค์กรนะครับ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าองค์กรทั่วไปหรือรวมไปถึงในเรื่องของบริษัทด้วยนะครับที่เป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่นะครับก็เราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย cyber insurance จะเป็นอีกหนึ่งประเภทของการประกันภัยที่มีอนาคตนะครับก็เราตั้งเป้าไว้ประมาณสักห้าร้อยล้านบาท ภายในหนึ่งปีครับหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถึงสิ้นปีนี้นะสิบสองเดือนนะเพราะฉะนั้น personal เอ่อ personal cyber เนี่ยจะไม่ได้โฟกัสไปเฉพาะการซื้อขายสินค้าแต่จะรวมไปถึงในเรื่องของการ protect ข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของเราด้วยแต่นั่นก็จะเป็นเฟสสองนะครับที่เราจะออกมาจริงๆสินค้าเรามีพร้อมแล้วแต่ในวันนี้ launch เพื่อจะให้เห็นความชัดเจนเราจะเน้นไปที่ในเรื่องของการซื้อสินค้าเป็น purchase protection ก่อนนะครับแต่ว่าเราจะมีสินค้าที่ครอบคลุมถึง personal cyber ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการประกันภัยไซเบอร์ประเภทอื่นๆดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ เว็บไซต์ของทิพยประกันภัยนะครับทิพย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือไม่ก็เข้าไปที่ tip insure ดอท คอม ครับก็สามารถจะดูข้อมูลแล้วก็ซื้อกรมธรรม์ประกันภัยได้เลยทันที